ครับ วันนี้ก็ได้ clamp meter ตัวใหม่มานะครับ รุ่น UT สองศูนย์สาม แล้วเราจะมาดูกันครับว่าเขาใช้งานยังไงนะครับ ซื้อมาจากร้านอมรนะครับ บริการดีมากครับ ต้องขอชมเลยครับ ต้องลองแกะหมดดูนะ อุ้ย มือเดียวครับ แกะยากหน่อย <laughs> ไม่มีขาตั้งกล้องอะไรครับ ถือเอาเลยครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ ก็มีนี่แหละครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ครับ ข้างหลังนี่เป็นที่ใส่แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งแล้วครับตอนนี้ สติ๊กเกอร์การรับประกันครับ มาอยู่ตรงที่เราจะต้องเปิดน็อตตัวนี้เพื่อใส่แบตเตอรี่ครับ แต่ในสติ๊กเกอร์เขียนไว้ว่ายังไงนะครับ การรับประกันจะสิ้นสุดลงเมื่อมีรอยฉีกขาด นี่แหละครับ มีปัญหาตรงนี้แหละครับ การรับประกันจะสิ้นสุดลงเมื่อมีรอยฉีกขาด ซื้อมาวันที่สี่เดือนสามปีหกสี่นะครับ แต่มันมีปัญหาว่าถ้าเราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ยังไงตรงนี้มันขาดแน่นอนครับ เพราะจุดนี้จะต้องเป็นจุดที่ใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวขอลองดูถ่านหน่อยหืมตัวนี้เหมือนอุปกรณ์จะมาไม่ครบนะครับตัวนี้
Line.
ปกติตัวนี้จะต้องมีที่หุ้มมาอีกอันนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่ซีเรียสครับ แต่มี UT สองศูนย์สาม ตรงไหนผมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ ผมมา กลัวจะมีปัญหาตรงนี้แหละครับ ตรงการรับประกันนี้แหละครับ สติกเกอร์ตัวนี้ ยังไงเราต้องแกะน็อตตัวนี้เพื่อใส่ ถ่านสองก้อนนี้ครับ ก็เลยต้องมาทำ วิดีโอไว้เป็นหลักฐานก่อนครับ เดี๋ยวใช้ยังไงแล้วเดี๋ยวเรามา รีวิวอีกนะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ